โชว์มายากลให้คนดูเขาเห็นนะแบบถ้ากล้าดูพ่ออย่างนี้นะ หนึ่งสอง วู้ วู้ ยิ่งกว่าเสือชีต้าอีกกูบอกเลยเป็นแรงงับ
อุ้ยน้ำลายไหล
โอ้โห แรงงับมหาศาลยิ่งกว่าเหมือนจระเข้อะ สวยไหมนี่แต่สวยต้องป้อนเพราะสวยมันเป็นเหมือนลูกคุณหนู ต้องป้อนมันทุกอย่าง เอาเกี๊ยวให้หมากินได้ไหมครับ
โอ้โหคนออน 40,000เลยไอ้เหี้ย
คุณลุงครับ ตอน
หมามันกินเกี๊ยวด้วยเหรอเพื่อน
แรกมันออน20,000เองนะ เสริมเนี่ย อันนี้40,000แล้วหรอ
ก็แย่แล้วกูเคยเห็นหลักแสนกว่าด้วย
หลัก7-8 หมื่นนะช่วงนั้นที่เรามาเล่นกันนะพี่
เออคนแม่งรวยชิบหายอะบอกเลย
แต่เวลานี้มันช่วงเย็นของต่างประเทศไงคนเด็กน่าจะเยอะ เวลาเนี้ย
ตลกเพื่อนแดกเกี๊ยวอะไรอะ
เจียวไก่5 ดาว
แมคโดนัลด์กับ KFC มึงชอบกินอะไรมากกว่ากัน
กินได้หมดพวกของบนห้างอ่ะ
แล้วของข้างทางอ่ะ
ก็กินได้แต่พี่แพ้
ทันใช่ไหม
แล้วเคยแพ้อะไรแบบหนักๆแล้วเข้าโรงพยาบาลป่ะของข้างทางอันนี้แบบกินไม่ได้เลยเห็นแล้วแบบต้องหนีอะ
เป็นน้ำพริกพวกน้ำพริกไอ้ น้ำพริกไอ้นั่นอ่ะพวกน้ำพริกอ่ะ น้ำพริกปลาร้าบองน้ำพริกไอ้แมงดาน้ำพริกอะไรอ่ะแพ้เลยกูเคยกินแล้วแพ้
เข้าโรงพยาบาลด้วยเหรอ หรือไม่ถึงกับการเข้าโรงพยาบาล
เกือบ เข้าโรงพยาบาลรอบหนึ่ง ผื่นขึ้นไม่ไหวนอนแล้วไม่หายต้องกินยา
ต้องกินของห้างใช่ไหมพี่
ของห้างมันก็เป็นบางอันครับบางอันที่ของห้างทำไม่สะอาดก็มี
ตามไปพัดมาเพื่อน
นี่
ไหนวะเนี่ย
เห็นปะนี่กูกินปั๊บผื่นขึ้นปั๊บเลยดูไหมดูไหม
ไหนไหน
ดูไหม เห็นปะแดงๆน่ะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเต็มตุ่มเต็มเลย เนี่ย เห็นปะ เนี่ยเพื่อนดูดิ
ดูอยู่เนี่ยมันช้า อันนั้นตุ่มอะไรตกกระปรกไม่อาบน้ำ
ไม่ผื่นขึ้นกูบอกแล้วเว้ยกูแพ้กูกินกูแพ้จริงเพื่อนพวกของข้างทางอ่ะ
อะไรพี่
แพ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ทำมาละ
เฮ้ยจริงหรอคนเหลือดูมันเหลือน้อยแล้วนะเหลือ3,000เพื่อน
ครับเพื่อน
เขาไปนอนกันหมดแล้วนะเหลืออยู่3,000นะ
โอ้คนดู3,000มันก็เยอะอยู่ เพราะอยากดูเราเล่นไง
ไม่ ถามเขาดิ เขาอยากดูไหม
มึงก็ถามเขาสิมึงคนดูมึงอะมึงมาถามทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
กลัว3,000ที่จริงใจใช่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 3,000ที่จริงใจ
นี่อ่ะพี่ให้คนดูทำ skin ให้พี่ดิ skin Minecraft อะตัวละครต๊อตตี้อะใส่สูตร SMD อะทำได้พี่ทำได้
ทำได้เหรอ
มันเคยมีคนทำให้ผมอยู่หัวสายไหมอะแล้วก็ใส่สูตร SMD อะ
สังคังหรือเชื้อรา
ต้อง ID แท้
เฮ้ย หมาแม่งอยากมีกับกูไงไว้สวยมึงพ่อแม่เคยให้มึงอดอยากนะ มานี่ มึงดูนะเพื่อนยิ่งกว่าเสือชีต้าอีกเพื่อนดูนะเพื่อน
อ่ะกูดูอยู่กูดูอยู่อ่ะ
จะเป็นเพลงก่อน โชว์มายากลให้คนดูเขาเห็นนะแบบกล้าดูพ่ออย่างนี้นะ หนึ่งสอง วู้ วู้ ยิ่งกว่าเสือชีต้าอีกกูบอกเลยเป็นแรงงับมัน
อุ้ยน้ำลายไหล
โห แรงงับมหาศาลยิ่งกว่าเหมือนจระเข้อะ สวยไหมนี่แต่สวยต้องป้อนเพราะสวยมันเป็นเหมือนลูกคุณหนู ต้องป้อนมันทุกอย่าง ไม่งั้นมันก็ไม่กินมันไม่งอกด้วย แต่ไอ้กล้ากินหมดเลยมันทำอย่างเงี้ย แรงกัดมันเยอะแรงกัดมันหนัก
ตลกเพื่อน
ทำไมถ้ากินเหมือนหมาเลยวะพี่
อะไรฟ้า หมามันคืออีกแบบนึง
อ๋อโอเคพี่
มันจะมีลูกกันไหมเผื่อแกกล้าอยากได้ลูกอ่ะ
มันเป็นตัวเมียทั้งสองกูไม่อยากได้ลูก
อ้าวมึงไม่เอาตัวผู้มา
ทำหมันหมดแล้วไม่เอากูอยากเลี้ยงตัวเมียกับตัวเมียกูชอบหมาตัวเมีย หมาตัวมือตัวผู้มันมึน แต่ตัวเมียมันจะรักเจ้าของเนาะ
ใช่เหรอไม่ใช่ว่าอยากได้ตัวเมียเพราะอะไร
โอ้โหดูความคิดดิ
เฮ้ย กูยังไม่ได้พูดเลย
ดูความคิดคนดิ
กูยังไม่ได้พูดเลยมึงคิดอะมึงอะแสดงว่ามึงคิดอยู่แล้วเว้ยในหัวมึงอะ
ไม่ความคิดคนจังไรหรือจันไรอ่ะมันจะคิดแต่แนวนั้น แต่ถ้าคนไม่มีความคิดอ่ะมันจะไม่ทำอย่างนี้กับหมา มึงรู้ไหม
กูยังไม่ได้คิดเลยนะมึงอะเป็นคนพูดออกมาไอ้สัส
มึงได้ดูไหม
มึงอะคิด
มึงได้ดูไหมว่าหมาอนาถ้ามันตายไปมันจะเกิดเป็นคนนะชาติหน้า รู้ไหม
รู้ได้ไงอะ
แต่กูเรียนมา
แล้วอ่ะกูขอความคิดว่าทำไมมันถึงเป็นคนอะมึงลองอธิบายให้กูเก็ตหน่อย
อ่ะ คือชาติอื่นๆอ่ะมึงเคยเป็นคนมึงตายไปมึงอาจจะเป็นสัตว์เป็นนู้นเป็นปลาเป็นนู่นเป็นนกเป็นอะไรทุกอย่างแต่ทีเนี้ยมึงตายบนหลุมชาติมึงระลึกชาติไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะ อ่ะ
แล้วทีเนี้ยมึงจะตายแล้วมึงจะกลายมาเป็นหมา หมานี่คือคนสุดท้ายแล้ว หมานี่คือสัตว์อันประเสริฐเขาบอก
อ๋อ ได้เหรอแล้วพวกหมาข้างทางมันไม่ประเสริฐอ่ะ
ใช่ อันนั้นก็คือไอ้นั้นคือหมาคล้ายๆถ้าเป็นโลกมนุษย์เราก็คือแบบหมาพวกนักเลงอ่ะ
ไปเวเก่งซะแล้ว
ใช่ มัน
มันเป็นไปได้เพราะว่าหมาพวกนั้นเป็นนักเลงเก่าไงเออว่ะ
ใช่ถ้าหมารวยก็อยู่กับหมาแบบถ้าหมารวยก็อยู่กับคนที่แบบมีตังค์
เออว่ะ
ชาติหน้าเขาเกิดมามีตังค์
เออว่ะไอ้เหี้ยนี่ก็จริงนี่ว่ะ
อย่างไอ้สวยเนี่ย ถ้าตายไปโตมาไก่ก็อาจจะเป็นสตรีมเมอร์ เหมือนกู
ใช่เหรอ
ใช่ เพราะว่ามันโคจรให้มาเจอกันไง มันเป็นหมาที่ดี กล้าสวยเลียอะไรอ่ะเท้าเป็นอะไร ฮะไหนพ่อดูเท้าดิ
ไอ้ตัวกี่ปีแล้วเพื่อน
5-6 ปีแล้ว6 7 5 6แล้วไม่ถึงแล้ว
แล้วหมาอยู่ได้กี่ปีเพื่อน
หมาอยู่ได้10 กว่าปี ไอ้ก้าถ้าไม่เจอไอ้สวยมันจะร้อง อย่างเงี้ย
แล้วทำไมมันร้องกันนะ
ไม่รู้ถ้ามันไม่เจอไอ้สวยอะน่ะเห็นไหมกูจับไม่ได้เลยจับจะกัดอย่างเดียวเลย มันยิ่งกว่าเสือชีต้าอีกนะเวลามันวิ่งอะมันหลบมันลึกแลกเลยอะ เมื่อกี้กูจับมันแบบมันวิ่งแบบซิกแซกเลยอะ แต่จินนี่เหรอ มันกิน
เอาให้มันกินแบบเสือชีต้าหน่อยเร็วเพื่อนคนดูเขาอยากเห็นกินแบบเสือชีต้า
ได้
มึงเอาปากป้อนปากได้ปะ
ไม่ได้มันสกปรกดูนะ มานี่ มานี่ดิเอา ดูนะ เสือชีต้า โอ้โหเสียงดังกึ๊บ มึงได้ยินป่ะ เสียงดังกึ๊บ โอ้โห
ไอตะอย่าซี่หมานะเอ็นดูมันแม่งจะล่อหมาแล้ว
ใครจะซี่หมาผมไม่เคยไม่เอาหมาอยู่แล้วครับคนพ่อมึงจะให้ไปเอาหมา มาดิ ตีตวนไหมเอ้ยตีแตงไหม
เตียง แต่กูเข้าไม่ได้วะไอ้ฟ้ากูขอให้พี่มันหน่อยดิ
แป๊บนึงครับพี่เดี๋ยวส่งให้
ได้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 ไม่ต้องได้ละ
กูว่าแล้วคนดูมาเมนไอ้เหี้ย
ฟ้าชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวกูเชิญไป
เสียดายบ้านว่ะ
สายฟ้า DMH
ว่าสวัสดีครับ
พิมพ์ไม่ได้มันมีตัวเล็กตัวใหญ่
เดี๋ยวผมส่งให้
เฮ้ยช่วยได้ไหม พี่คิงทำกับพี่ตาเกินไป พี่คิงต้อง พี่คิงทำ
เชิญไม่ได้ว่ะฟ้ามึงเชิญอะไรงั้นอะ
มึงไปเม้นอันนี้ดิ
ตัวกูมีปัญหามีอาการอีกแล้ว
พี่คิงทำกับพี่ตาเกินไปอันนี้นะ
ไอผมยังไม่ได้เข้าไปนี่ไอ้นี่อะพี่
ในคลิปมันอะ พี่คิงทำกับพี่
นี่เรา
อะไร
ตาเกินไป
เข้าโหมดไหนอะผมอยู่หน้าล็อบบี้
ไม่ต้องเข้าเอา
เพื่อนพี่นะเนี่ย
นะกูลองเชิญก่อนดิ
ได้ไหม โอ้โหงอมอ่ะ
อ่ะผมกดเข้ามาในเบสบอลละ
ชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพลอย
ไม่ต้อง
เชิญใหม่พี่เชิญใหม่
แบ็คชาวไซโซปี้กันด้วยนะครับ
กูกดเชิญไม่ได้เนี่ย
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ
กูกดแล้วไม่ไปวะ มึงนะเขียนก่อน
เนี่ย
ทุกคนเรามาอยู่กันในเกม Minecraft
เนี่ยเม้นในคลิปเนี่ย
กูกดไม่ได้ควยขยะจัดเจอละ
เดี๋ยวผมแกล้งอ่านนะเดี๋ยวผมแกล้งอ่านนะเฮ้ยมีคนเม้นมีคนเม้น
ปาตีมึงชื่ออะไรนะ
สปาดีเอ็มเฮด
เขียนมาดิ
Microphone activated.
เจอละ
พี่คิง อะไรวะในเม้นในคลิปมึงเนี่ยพี่คิงทำกับพี่ตาเกินไปนะครับสงสารพี่ตาเลย ครับไม่เป็นไรอันนั้นเพื่อนผม
จอแล้วพี่
ชื่ออะไรเพื่อนเอาชื่อมึงมา
กำลังเข้า
ถึงกับร้องไห้เลยเหรอพี่ชาย
เออดี
ไม่กูเข้าใจ feel อยู่เพราะว่ามันเกมมันเพิ่งเล่นใหม่แล้วแบบสร้างมันก็รักกันเนาะ
ใช่